สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆนะคะ เข้าสู่ช่วงเช้าวันเสาร์กับรายการ Spark Live ค่ะ วันนี้ก็มาพบพี่นัตตี้กับพี่อาร์มค่ะ
ครับผมแหมวันนี้เป็นวันที่
วันที่ 2 3 3 สิงหาคมค่ะ
<laughs> 3 สิงหาแล้วครับสิงหาคมนี่สำคัญกับเราอย่างไรกันบ้างครับนัตตี้
ค่ะ ก็อย่างเดือนสิงหาคมนะคะ เราจะถือว่าเป็นเดือนที่เรายกย่องให้กับคุณแม่เลยค่ะ
ถูกต้องครับผมเพราะว่าเป็นวันคล้ายวันพระสมภพนะของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งคล้ายกับวันแม่แห่งชาตินั่นเอง
ใช่ซึ่งเชื่อเลยนะครับหลายๆคนเนี่ยก็ให้ความสำคัญนะครับกับเดือนนี้เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นการเตรียมตัวในการทำการ์ดบ้างอยากซื้อของขวัญให้คุณแม่กันบ้าง
ค่ะ ใช่แล้ว
อยากบอกรักคุณแม่เพราะจริงๆแล้วนะครับหลายๆคนก็จะบอกกันว่าคุณแม่ก็เป็นเหมือนกับพระอรหันต์ของลูกๆคือมีความรักกับลูกๆเนี่ยตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นตอนที่เรามีความทุกข์หรือมีความสุขท่านก็พร้อมจะกอดเราตลอดเวลาด้วย
ค่ะ แน่ถูกต้องแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราต้องพูดดีคิดดีทำดีกับครอบครัวแล้วก็กับตัวเราด้วยค่ะนี่
ใช่ครับ นี่น่ารักจริงๆเลย
เขินนะคะ
ทำทุกวันหรือเปล่า
<laughs> ทุกวันค่ะ
ต้องทำทุกวันนะครับก่อนที่จะสายเกินไปนะครับบอกรักคุณแม่ได้ทุกวันเลยนะวันนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับอ่ะมาแล้วครับเดือนนี้เริ่มต้นกันครับกับวันนี้รายการสดด้วยก็พร้อมกับเรื่องราวดีๆแล้วก็ยังมีของรางวัลต่างๆมาฝากกันด้วย
โอ้โห ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะ แล้วพูดถึงเรื่องราวดีๆนะคะ เรามาพูดถึงข่าวดีกันเลยดีกว่าค่ะ
ครับ
ตอนนี้นะคะน้องๆต้องเตรียมตัวแล้วค่ะ พบกับช่อง Disney Junior ได้แล้วนะคะ ทางช่องหมายเลข 38 ค่ะ
แน่นอนนะครับแล้วก็รวมถึงครับสมาชิกของทาง True Vision ของเรานะครับแพ็กเกจต่างๆเช่น Platinum HD นะครับ
ค่ะ
Super Family ครับแล้วก็ Super Knowledge Package นะครับแล้วก็เตรียมตัวพบกันได้ทางช่อง Disney Junior นะครับผ่านทาง True Vision Anywhere ด้วย
โอ้โห อันนี้คือ True Vision Anywhere นี่เป็นเหมือนกับว่าเป็นแอปพลิเคชันใช่ไหมคะโหลดแล้วค่ะ
โหลดยัง พี่อาร์มก็โหลดแล้วเหมือนกันนะครับคือจะบอกว่าโหลดฟรีนะครับน้องๆก็สามารถเข้าไปได้นะครับที่ถ้าหากว่าเป็นพวกมือถือพวก Apple นะฮะหรือว่าจะเป็นพวกแท็บเล็ตทั้งหลายก็เข้าไปที่
ค่ะ
App Store นะครับหรือว่าในส่วนของทาง Android ก็ไปที่ Google Play นะครับสามารถโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้ได้ฟรีๆลงทะเบียนนะครับจะมีแค่ถามหมายเลขตัวจากบัตรซิมการ์ดที่เราเสียบเอาไว้ในกล่องนั่นเองนะฮะพิมพ์เข้าไปแล้วก็ใส่ล็อกอินให้เรียบร้อยครั้งเดียวเองครับงานนี้มีที่ไหนดูได้ที่นั่นเลย
ค่ะ โอ้โห อย่างนี้ก็สะดวกสบายเลยแล้วสิ
สบายมาก ได้สิทธิ์ดูฟรีสูงสุดถึง2ปีครับอย่างพี่อาร์มกรอกเข้าไปเรียบร้อยเป็นแบบแพลตินัมโป๊ะเข้าไปนี่เขาบอกกลับมาเลยว่าดูฟรี2ปี
โอ้โห โอ้โห แล้วเร็วไหมคะพี่อาร์ม
เร็วครับใช้ได้เลยนะฮะแล้วก็ภาพคมชัดมากด้วยนะครับไปโหลดกันได้เลยนะครับกับแอปพลิเคชัน
เร็วใช่ไหมคะ โอ้โห
True Vision Anywhere นั่นเอง
ถูกต้องค่ะ
อ้าวละฮะส่วนตอนนี้ครับแหมเอาเป็นว่าเรามาประกาศผล Letter of the Month กันบ้างดีกว่าของเดือนที่ผ่านมา
ค่ะ ค่ะ
นะมาดูกันดีกว่าว่ามีใครกันบ้าง
ค่ะ กับหัวข้อนะคะ
นะฮะ
น้องๆจะช่วยกันรักษาสิ่งแวดล้อมในด้านใดบ้างนะคะ ของรางวัลก็คือ Princess Drum Set นั่นเอง อยากรู้แล้วสิว่ามีใครบ้าง
อยากดูสิครับ
ถามพี่อาร์มเลยค่ะ
โอเคครับมีใครกันบ้างครับ
<laughs> ค่ะ
มาดูกันดีกว่าครับกับเจ้าของรางวัล Letter of the Month ของเรานะครับเริ่มกันที่น้องเพชรรัตน์นะครับเกษมรัตนกิจครับบอกว่าจะรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยการประหยัดพลังงานและใช้พลังงานให้คุ้มค่าที่สุดเช่นไม่ใช้ก็ถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งนะครับ
ใช่ค่ะ คนที่สองนะคะ เด็กชายสมรัตน์สุธิราธิ กุลนะคะ บอกว่าจะช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ โดยการปลูกต้นไม้นะคะ เริ่มจากปลูกในบ้านของเราก่อนเนี่ยแหละ
ครับผมนะง่ายๆนะแล้วก็ต่อมาสุดท้ายครับน้องนัชยาคนบุญครับบอกว่าง่ายๆค่ะก็ช่วยสิ่งแวดล้อมด้วยการนำถุงผ้าไปซื้อของลดการใช้ถุงพลาสติกครับรับไปเลยครับ
Princess
ดิสนีย์ดำเซ็ตใช่ไหมเป็นเซตดำเซ็ตใช่ไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อน่ารักเชียว
ใช่ค่ะ ยินดีกับน้องๆด้วยนะคะ
ได้เลยนะครับอ่ะส่วนน้องคนไหนก็ตามนะครับได้รางวัลไปแล้วก็ต้องอย่าลืมนะครับแบ่งให้เพื่อนๆกันบ้างเดือนหน้าก็อาจจะเว้นซะหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ติดตามหัวข้อสนุกๆมาฝากพี่อาร์พี่นัตตี้ได้
ได้เลยค่ะ ติดตามได้ที่ทางไหนบ้างคะ
ก็ผ่านทางนี้แหละฮะ True Spark ของเรา
ถูกต้องแล้ว
หรือว่าจะไปที่ในส่วนของ Twitter พี่นัตตี้ก็ได้
อ๋อได้ค่ะ
นะครับก็จะเป็น @natty AF7
ถูกต้องค่ะแล้วของพี่อาร์มล่ะคะ
นะครับ พี่อาร์มก็อาร์มพิพัฒน์ตรงตัวเลยครับ
อ๋อโอเคค่ะ
เดี๋ยวว่าน่าจะมีโอกาสนะครับทำแฟนเพจฝากน้องๆกันดีกว่าดีไหม
โอ้ยดีค่ะ
True Spark
โอ้ยดีค่ะ มีพี่อาร์มมีพี่นัตตี้แล้วก็พี่นิวนะคะ3 คนโอ้ย
อ้าว ครับผม
โอเคเลยค่ะ
<laughs> ตื่นเต้นทำไม
ตื่นเต้นเลยค่ะ
เอาเป็นว่าครับช่วงนี้เดี๋ยวพักเบรกสักครู่หนึ่งก่อนดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเนอะ
ได้ค่ะ แล้วกลับมาพบกันค่ะ
กันต่อนะครับกับพี่อาร์มกับพี่นัตตี้กันด้วยนะครับในวันเสาร์กับรายการสด Spark Live
เย้
<laughs> อะไรครับ
ดีใจค่ะ
แน่อ่ะพูดกันหน่อยนะครับเมื่อกี้เนี่ยเรามีโอกาสได้บอกไปแล้วนะครับว่าทาง True Vision ของเราเนี่ยนะครับก็จะมีการให้น้องได้มีโอกาสชมช่องเพิ่มเติมขึ้นมากับ Disney Junior นะครับผ่านทางแพ็กเกจอย่าง
ค่ะ
Platinum นะฮะ True ต่างๆด้วยแล้วก็ Family Super Family กันด้วยนะครับ
ใช่แล้ว
แล้วก็ผ่านทาง True Vision Anywhere ครับแหมแต่เล่าให้ฟังกันหน่อยดีกว่าเพราะพูดถึงดิสนีย์แล้วหลายคนนึกถึงตัวละครที่เป็นเจ้าหนูตัวสีดำเลยแล้วก็ใส่
ค่ะ กางเกงสีแดง
เล่าให้ฟังกันหน่อยดีกว่านะครับว่า
ค่ะ
มิกกี้เนี่ยนะครับเขาเป็นหนูสีดำครับสวมกางเกงเอี้ยมสีแดงครับกำเนิดเมื่อวันที่ 18 พฤศจิกายนในปี 1000 ขออภัยครับ 2471 นะครับก็คือโอ้โห
อุ๊ย
นานแล้วนะ
แสดงว่าเขาอายุมากกว่าหนูอีกเหรอคะเนี่ย
นานเลยครับนี่
โอ้โห
ก็คือนะฮะงานนี้คือคุณวอลต์ดิสนีย์นั่นเองครับรู้จักหรือเปล่า
เขาเป็นเจ้าของวอลต์ดิสนีย์ใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ แล้วเขาเป็นคนนะคะที่สเก็ตภาพเจ้าหนูมิกกี้ขึ้นมาค่ะ ระหว่างที่เขาเนี่ยนั่งอยู่บนรถไฟไปที่ลอสแองเจลิสค่ะ
ครับผมแล้วก็เป็นการสเก็ตภาพนะครับ character หนูตัวเล็กๆนี่แหละครับแล้วก็มาใส่กางเกงสีแดงครับแล้วก็เขาบอกว่าโดยมีคุณอัพไวเออร์นะฮะอัพไวเกอร์ออกแบบรูปร่างและลักษณะเพิ่มเติมให้มาดูน่ารักนะครับแล้วก็มีการพัฒนาต่อมาจนกลายเป็นมิกกี้เมาส์นั่นเองแหละครับ
ใช่แล้วค่ะ และมิกกี้เมาส์นะคะก็เป็น การ์ตูนนะคะที่มี character เป็นหนูที่มองโลกในแง่ดีค่ะ มีเพื่อนฝูงมากมายแล้วก็มีแฟน
ครับผม กระตือรือร้นนะครับเป็นตัวแทนของเด็กๆที่ดีน่ารักนะครับสังเกตว่าในการ์ตูนทั้งหลายของทาง
ค่ะ
Walt Disney นะครับมิกกี้เมาส์เนี่ยจะเป็นตัวละครที่เหมือนกับเป็นพระเอกนะแล้วก็ทำอะไรก็เพื่อเพื่อนเสมอไม่เคยละทิ้งเพื่อนจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดๆก็ตามไม่ทิ้งเพื่อนทำแต่ความดีน่ารักสดใสนั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ที่สำคัญครับยังมีสุนัขที่น่ารักด้วย
แน่เขาชื่ออะไรเหรอคะ
เจ้าพลูโต
เจ้าพลูโต
เป็นเจ้าหมาแสนรู้น่ารักตัวออกสีน้ำตาลเหลืองนะครับแล้วก็ขี้เล่นฉลาด นรู้คอยช่วยมิกกี้เวลาที่มีปัญหาด้วย
ใช่แล้วค่ะแต่พี่อาร์มลืม character ที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเมื่อมีพระเอกก็ต้องมีนางเอกสิคะ
ใครอ่ะ อ๋อเหรอ
ค่ะนางเอกก็คือมินนี่เมาส์นั่นเองนะคะเป็นหนูเหมือนกันค่ะแต่ว่าเขาจะ
ครับผม
สวม รู้สึกจะเป็นกระโปรงใช่ไหมเป็นกระโปรงนะคะเป็น
ส่วนมากจะเป็นลายโปกาดอท
สีชมพูเป็น polka dot เป็นลายจุด
สีแดงบ้างสีจุดสีขาวบ้าง
ใช่ค่ะเขาจะคู่กันเสมอ
แล้วก็มีโบอันใหญ่ๆอยู่ข้างบนด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วค่ะ
<laughs> นี่คือความน่ารักครับของเหล่าบรรดานะครับมิกกี้และผองเพื่อนนั่นเองนะครับส่วนวันนี้ครับเราก็มีของรางวัลมาแจกกันด้วยนะฮะเพราะว่าเป็นของเล่นนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าใครอยากได้ไปนะครับเป็นของเล่นชุดใหญ่เลย
ค่ะเป็นชุดลานจอดรถของมิกกี้เมาส์นั่นเอง
ใช่แล้วครับใครอยากได้ไปแล้วก็นี่เซ็ตเบอร์เริ่มเลยนะครับกับ
โอ้โห ว้าว
Garage Play Set นั่นเองนะครับมาเตรียมตัวกดโทรศัพท์ตอบคำถามกันครับมีคำถามสำหรับแฟนๆที่น่าจะเป็นแฟนพันธุ์แท้ของมิกกี้เมาส์ที่น่าจะตอบได้ด้วย
ใช่แล้วค่ะโทรเข้ามาเลยนะคะที่ 02 615 9011 ถึง 12 ค่ะ
ครับผมมาเลยฮะตอนนี้รับสายเพิ่มเติมกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวมาพูดคุยกันหน้าไมค์ด้วยมีคำถามสนุกๆมาถามกัน
ใช่แล้วค่ะรับรองว่าง่ายๆเป็นสัญลักษณ์ของมิกกี้ที่เราทุกคนต้องรู้อยู่แล้วนะคะ
แน่นอน ใช่แล้วครับเอาละครับน้องๆคนไหนที่เคยกดโทรศัพท์เข้ามาแล้วก็ได้รางวัลไปแล้วนะครับในช่วง 2-3 เดือนนี้ก็เอาเป็นว่าใจเย็นๆก่อนให้เพื่อนๆทางบ้านคนอื่นๆได้มีโอกาสกดเข้ามาบ้าง
ใช่แล้วค่ะถือว่าเป็นการแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะน้องๆน้องๆสมมติว่าน้องๆได้ไปแล้วเดือนที่แล้วเนี่ยเราก็พักหน่อยเนาะเราเล่นของเล่นนั้นๆให้เรารู้สึก
นะครับ
เขาเรียกอะไรอะ
มันเป็นกติกาใช
ใช่ค่ะ
่ นะครับเป็นกติกาของทางรายการนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเคารพกติกากันด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่นะพี่อาร์มก็จดชื่อไว้เหมือนกันนี่มีหลายคนที่ได้ไปหลายรางวัลแล้วเนาะ
อ่า
อย่าให้พูดอย่าให้พูด
และถ้าสมมติว่าน้องเขาโทรเข้ามาอีกเหรอคะเราจะทำยังไง
<laughs> ล้อเล่นนะครับ ก็ต้องบอกตรงๆครับว่าเราเปิดโอกาสให้น้องคนอื่นกันบ้างนะครับตามกติกาว่าต้องให้ครบ
ค่ะ
2-3 เดือนก่อนถึงจะสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับส่วนตอนนี้มาแล้วแหละครับ
ค่ะ
026159011 ถึง 12 ครับผม
ค่ะสายแรกมาแล้ว
ทักทายเลย สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องสกานะคะ
สกาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมสกาครับวันนี้มีคำถามมาถามกันครับขอถามว่า
Who is Mickey Mouse girlfriend
โอ้โห
ป้าไปซะแล้วนะคะ
สกาอย่าเพิ่งกดครับสกาฮัลโหลฮัลโหล
<laughs> ฮัลโหล
สกาตอบพี่อาร์มทางนี้ครับไม่ต้องแชทผ่านมือถือครับ
ฮัลโหลสายหลุดซะแล้
ตอบ Who is Mickey Mouse girlfriend อ๋อหลุดไปแล้วเหรอครับ
ว ใช่เมื่อกี้ถามไปแล้วค่ะแต่ว่าน้องสกาหลุดไปแล้วโทรเข้ามาได้ใหม่ค่ะ 026159011ถึง12ค่ะ
ไม่เป็นไร ครับผม ถ้างั้นเดี๋ยวไปรับสายที่2ก่อนนะครับน้องสกายเดี๋ยวติดต่อกลับมาอีกทีนะ
ค่ะ ค่ะ
รับสายต่อมาครับหมายเลขเดิมเลย 026159011 ถึง 12 ครับ
ใช่แล้วค่ะคำถามเมื่อกี้เลยนะคะ
ครับ
Who is Mickey Mouse girlfriend ค่ะ
อ้าวละครับมา
มี choice ให้เลือกด้วย
นะ มาหรือยังเอ่ยสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องอินนะคะ
แล้วครับพี่นัตตี้ถามว่า
Who is Mickey Mouse girlfriend?
เวลาตอบก็บอกมาได้เลยครับว่า Mickey Mouse girlfriend is
มินนี่
Minnie
มินนี่ค่ะ
Minnie Mouse
มินนี่เมาส์โอ้โห เก่งมาก ๆ เลยค่ะนี่
นี่ไงสีชมพูด้วย
มีโบใหญ่ ๆ ด้วย
เป็นโปกดอทลายจุดสีขาวด้วยน่ารักมากครับน้องอินครับรับของรางวัลจากเราไปนะครับขอบคุณค่ะ
น่ารักเชียร์ ขอบคุณค่ะ แล้วของรางวัลไปเลยนะคะกับ Mickey Mouse ค่ะ เป็นชุดลานจอดรถนั่นเอง เป็น Garage Play Set นะคะ มีแจกใน Brain Box ด้วย วันนี้เราก็นำมาแจกใน
ว้าว
Spark Live เช่นกันค่ะ
ถูกต้องแล้วนะครับอ่ะ
เย้
รับกันไปอีก1รางวัลนะครับมารับสายต่อมากันดีกว่าสายที่2ของเราบ้างนะครับแหมสายแรกหลุดไปมารับหลังไมค์ก็แล้วกันครับเดี๋ยวมีคำถามฝากเอาไว้ด้วย
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะ กับคำถามว่า
นี่เลยฮะมาดูคำถามกัน
แตนแตนแตน
What is Mickey creator's name ครับผม What is Mickey's creator's name ใครคือคนที่สร้างสรรค์นะครับเจ้ามิกกี้เมาส์ขึ้นมา
เมื่อกี้เราเพิ่งจะพูดไปนั่นเอง
เล่าให้ฟังไปแล้วโอ้
ค่ะ
เมื่อกี้บอกไปแล้วนะฮะจริงๆบอกไปถึง2ชื่อเลยนะฮะแต่ว่าขอชื่อเดียวก็พอนะครับว่าเขาคือใครที่สร้างมิกกี้เมาส์ขึ้นมานะครับ
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ แล้วเขาก็เป็นคนที่สร้างสรรค์นะคะการ์ตูน
ของทาง
ดังๆหลายเรื่องของทาง
ดิสนีย์ด้วย
ค่ะของทางดิสนีย์ด้วยค่ะ
เอาล่ะข้อ A ครับ Walt Disney ข้อ B ครับ Rick Griffin นะ Walt Disney หรือ Louis Griffin เอาล่ะครับเดี๋ยวลองตอบเข้ามาดูนะครับมาเอาละฮะ 026159011 ถึง 12 กดโทรศัพท์เข้ามาก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวมารับสายกันเพิ่มเติมขอบคุณด้วยกับ Disney นะครับแหมช่วงนี้ก็มีของรางวัลมาฝากกันกับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
Mickey Mouse Clubhouse นะครับเป็น Play Set กันด้วย
ใช่แล้วค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวให้น้องๆไปพักกันก่อนค่ะ กลับมานะคะ เราจะมาพบกับเกมและของรางวัลกันอีกค่ะ เดี๋ยวกลับมาพบกันค่ะ
กลับมาสนุกกันต่อนะครับกับพี่อาร์มพี่นัตตี้กันด้วยนะครับในช่วงที่3ของรายการสดกันแล้ว
ค่ะ
เอาละฮะแหมต้องมาบอกกันหน่อยนะครับว่าช่วงนี้หลายคนก็ติดตามชมรายการนะครับแล้วก็การ์ตูนต่างๆผ่านทาง True Spark กัน
ใช่แล้ว
แล้วก็ฮิตกันมาตั้งหลายปีแล้วด้วยนะฮะตอนนี้ก็ยังฮิตกันอยู่นะครับเพราะว่าเขามีตัว item ใหม่ๆออกมาอีกเพียบเลยครับกับนี่เลยบาคุกัน
ใช่แล้วค่ะ
นะครับใครที่อยากสนุกนะครับก็สามารถติดตามกันได้ครับกับ monster ลูกกลมๆครับที่น้องๆสามารถที่จะปล่อยออกมาพร้อมกับตัว Battle Card นะฮะที่วางเอาไว้นะครับแล้วก็ถ้าหากว่าตัวลูกกลมๆเนี่ยนะครับกลิ้งไปผ่าน ตรงส่วนของตัวการ์ดเราก็จะเป็นลักษณะของแถบแม่เหล็ก ตัวลูกกลมๆเนี่ยมันก็จะนี่นะครับแปลงร่างออกมาแล้วก็กลายเป็นตัว
อืม
monster ที่เราสามารถนำมาสู้กับเพื่อนกันได้ ก็ดูพลังตั้งรับพลังบุกแล้วก็เลือกใช้กันได้เลย
ใช่แล้วค่ะแล้วเราเตรียมมารับความสนุกกันดีกว่าค่ะและเล่นกับ monster เหล่านี้นะคะพวกเขาเด็กๆทั้ง6คนเนี่ยเรียกตัวเองว่า
ครับ
Battle Brawler ค่ะ
ครับผมซึ่งแน่นอนครับว่า monster ทั้งหลายก็เนี่ยตามกติกาที่ออกมาจากการ์ดกันเลย
ค่ะ
ซึ่งหลายๆคนก็ติดตามชมซีรีส์ทั้งหลายนะครับที่เรานำมาฝากกันนะครับโอ้โหนี่ก็ปีที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยบาคุกันแต่ยังได้รับความฮิตและความนิยมจากน้องๆเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ
ว้า ค่ะใช่แล้ว
เอาละครับแหมซึ่งแน่นอนนะครับว่าเรื่องราวของบาคุกันเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากนาคาครับบาคุกันที่มีจิตใจชั่วร้ายที่อยากจะครอบครองดินแดนต่างๆนะครับและแน่นอนครับว่ามาถึงดินแดนมนุษย์หรือว่าโลกมนุษย์กันด้วยครับเรา Battle Baller ครับจึงต้องช่วยเหลือโลกมนุษย์ครับแล้วก็หยุดยั้งการล่มสลายของดินแดนที่เหลืออยู่กันได้เพราะว่าภาคก่อนๆเนี่ยนะฮะคือเขาเนี่ยเหมือนกับถูกดึงไปจากโลกนี่แหละครับก็คือเหมือนกับว่าตัวพระเอกของเราเนี่ยนะครับก็อยู่ในโลกปกตินี่แหละแต่ได้ยินเสียงแบบว่าขอความช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็เข้าไปในมิติของบาคุกันแต่คราวนี้ครับนะเราบรรดาบาคุกันที่เป็นตัวร้ายอย่างนากาเนี่ยเขาจะมาปลุกแล้วก็
อืม ค่ะ ยึดครองโลก
ยึดครองโลกใบนี้ครับโอ
โอ้ยน่ากลัวมากๆเลยนะคะ
้ย แน่นอนครับแล้ววันนี้มีมาแจกด้วย
ใช่แล้วค่ะบาคุกันนะคะพร้อมส่งถึงมือน้องๆเลยละค่ะแค่คำถาม่ง่ายๆนะคะว่าน้องๆชื่นชอบการ์ตูนตัวไหนนะคะทางช่อง
นี
True Spark นั่นเอง
ครับ
ตัวไหนก็ได้เลยค่ะที่ฉายทางช่อง
นี่แจกจริงเหรอ
True Spark แจกจริงๆค่ะพี่อาร์มตอบไหมคะเดี๋ยวหนูจะได้แจกพี่อาร์ม
ตัวนี้หายากนะ โห อ้าว
น้องๆคนไหนอยากเป็นเจ้าของนะคะโทรเข้ามาได้ที่
026159011 ถึง 12 ครับ
คำถามย้ำอีกทีว่าอะไรคะ
ถามว่าน้องๆชอบตัวการ์ตูนใดในช่อง True Spark
ง่ายมากๆ
นะครับหรือถ้าหากว่าชอบหลายตัวละครหรือว่าชอบมากๆเนี่ยกลายเป็นอยู่ช่องเพื่อนบ้านเราก็ได้
แต่อยู่ใน True
ใช่ครับผมจะเป็น
ค่ะ
Cartoon Network ก็ได้จะเป็นส่วนของ Nickelodeon นะฮะจะเป็นส่วนของตัว Disney Junior หรือว่าช่องตูนก็ได้เหมือนกันครับ
ใช่แล้วค่ะเรามาฟังน้องสายแรกกันเลยดีกว่าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้อง กัสค่ะ
สวัสดีครับกัส
ครับ
ครับผมเอาละครับกัสบอกกันหน่อยครับว่าชอบตัวการ์ตูนไหนหรือว่าชอบบาคุกันตัวไหน
เบนแทงครับ
ตัวไหนนะ
ชอบเบนเทนใช่ไหมคะ
อ๋อเป็นลักษณะของการแปลงร่าง
เบนเทนนี่ก็เป็นการ์ตูนที่ได้รับความนิยมมากๆเลยนะคะอย่างพี่นัตตี้ก็ดูค่ะน้องกัส
ใช่ครับ แล้วก็ถือได้ว่าเป็น True Vision นะครับเป็นที่แรกที่เรานำเบนเทนมาให้น้องๆได้ชมกัน
ใช่แล้วค่ะ
ตั้งแต่ปีแรกจนถึงปัจจุบันนี้นี่มีโอ้โหเวอร์ชันโตแล้วด้วยนะ
ใช่แล้วซึ่งก็สร้างความตื่นตานะคะให้กับพวกเราได้อย่างมากเลยทีเดียวเพราะเป็นการ์ตูนที่
ครับ
ปุ๊บกดปุ๊บแปลงร่างเลยนะคะ ซึ่งสนุกนะคะพี่อาร์มเนื้อเรื่องเขาทำมาดีมาก
แต่พี่อาร์มชอบตัวนี้เขาสอนเรื่องเกี่ยวกับตอนวัยเด็กแล้วก็สอนเรื่องเกี่ยวกับหลานกับปู่
อืม
นะครับแล้วก็พอโตขึ้นมาเนี่ยก็มีเรื่องของความนิสัยใจดีใจคอของแบบว่าเพื่อนที่มาช่วยกันอ่ะรับของรางวัลจากเราไปครับอีกหนึ่งรางวัลเลย
ค่ะ เย้ยินดีด้วยค่ะน้องกัสค่ะ
จากบาคุกันครับผมนี
เราชอบการ์ตูนเรื่องเดียวกันเลยน้องกัส
่ ใช่ <laughs> พี่นัตตี้ชอบดูการ์ตูนครับอ่ะมารับสายต่อมาที่
ค่ะ
026159011 ถึง 12 ครับ
ค่ะสายที่สองมาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเบียร์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ น้องเบียร์คะน้องเบียร์ชอบการ์ตูนตัวไหนคะที่อยู่ในช่อง True Spark ค่ะ หรือจะเป็นช่อง True ช่องเพื่อนบ้านอื่นๆก็ได้ค่ะ
อะไรนะคะ
ชอบตัวการ์ตูนตัวไหนคะการ์ตูนเรื่องใด
ในเรื่องอะไรเหรอคะ
ใช่ชอบการ์ตูนเรื่องอะไรก็ได้ครับที่เราชอบดู
อะไรก็ได้เลยค่ะ อยู่ในเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ
มารุโกะค่ะ
มารุโกะเหรอครับ
มาลูโกะนั่นเอง
<laughs> น่ารักเชียวทำไมถึงชอบมารุโกะคะ
น่ารักอะค่ะ
น่ารักเลย
น่ารักใช่ไหม
นี่จับตัดผมมาตาเป็นจุดหน่อยนี่เหมือนเลยนะ
โอ้ยไม่เอาค่ะ
เหมือนเลยนี่ถ้าเป็นแบบผมทรงนี้นะ เหมือนเลย
ค่ะ
อ่ะรับของรางวัลจากเราไปครับความน่ารักสดใสแต่เวลาดูการ์ตูนก็ต้องอย่าลืมนะครับว่าในแต่ละตอนเนี่ยการ์ตูนแต่ละเรื่องก็จะมีไอเดียที่สอนเด็กๆในเรื่องการใช้ชีวิตด้วย
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเป็นแง่คิดคำสอนนะคะ
นะครับ
จะเหมือนจะสอดแทรกอยู่ในการ์ตูนในตอนต่างๆนะคะถ้าเป็นการ์ตูนยาวๆ
ครับผม
ค่ะ
เรื่องมารุโกะเนี่ยก็จะชอบพูดถึงเรื่องของความตระหนี่หรือว่าความขี้เหนียวนะหรือว่าบางทีอาจจะ
อืม
ประหยัดเกินไปทำให้เกิดปัญหาได้
ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องพอเหมาะพอควรนะพอเพียงพอเพียงเนาะ
ใช่แล้ว
อ้าวมารับสายเพิ่มเติมกันหน่อยดีกว่าครับมีของรางวัลมาฝากกันนะครับอ้าวเอาเป็นว่ารับสายเพิ่มดีกว่า
ค่ะที่ 026159011ถึง12 นะคำถามเดิมค่ะ น้องๆ ชื่นชอบการ์ตูนตัวไหนในเรื่องอะไรนะคะ ก็โทรเข้ามาบอกได้ค่ะ รับไปเลยกับ
นี่เลยของรางวัลของเราครับบาคุกันนะครับมารับสายหลังไมค์กัน
ใช่แล้วค่ะ
026159011 ถึง 12 ครับ
ค่ะตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่นัตตี้กับพี่อาร์มเนี่ยจะไปเตรียมตัวนะคะแบกของรางวัลมาให้น้องๆในช่วงหน้าค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวขอไปพักก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ
สักครู่เดียวครับ เข้าแล้วครับเข้าแล้วครับ กลับมาอยู่ต่อนะครับในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วครับกำลังแอบดูอยู่ว่าช่วงนี้เราจะมีของเล่นอะไรมาฝากกันบ้างนี
ค่ะ ใช่แล้วมีอะไรเนาะ
่ แต่ว่าก่อนอื่นเลยครับน้องๆหลายคนสนใจแล้วก็บอกว่าวันนี้พี่อังกับพี่นัตตี้เนี่ยได้อัปเดตเรื่องราวของ True Vision Anywhere ไปแล้ว
ค่ะ
ว่าเป็นแอปพลิเคชันที่โหลดแล้วก็ใช้ตัวหมายเลขนะครับตัวบัตรซิมการ์ดของเราเนี่ยแหละกรอก login เข้าไปนะฮะ แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเราก็สามารถที่จะติดตามชมนะครับ True ของเราเนี่ย True Vision ของเราเนี่ยนะครับได้ทาง iPad ก็ได้นะฮะแท็บเล็ตทั้งหลายนะครับรวมถึงในส่วนของตัวสมาร์ทโฟนก็สามารถติดตามชมกันได้ด้วยนะครับวันนี้มีอีกหนึ่งช่องทางครับบอกน้องๆกันนะครับว่าเราสามารถติดต่อกันได้ผ่านทาง
ค่ะ
LINE กับ LINE Official นั่นเองนะครับ
ใช่แล้วค่ะเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนนะคะ ก็น่าจะมีไลน์หรือไม่ก็คุณพ่อคุณแม่นะคะ ต้องมีไลน์แน่นอนก็กดเข้าไปเลยค่ะที่
ครับ
True Visions Official นะคะ
ครับผมก็ลอง search คำว่า
ค่ะ
True Vision ดูก็ได้ก็จะมีขึ้นมาทั้ง True Vision แอปธรรมดานะครับที่เอาไว้อัปเดตเกี่ยวกับเรื่องของ Premiere ทั้งหลาย
ค่ะ
นะครับในส่วนของ Anywhere แล้วก็แน่นอนครับว่าในส่วนของตัว Line เนี่ยน้องๆก็สามารถลอง search เข้าไปนะครับที่ตัวพวกโซเชียลของ Line เขาก็จะมีแบบว่าให้ลองอัพแล้วก็
ค่ะ
add เข้าไป
ค่ะ
ทาง True นะครับอย่าง H ก็มีเหมือนกันพี่อำก็ add ไว้แล้ว
โอ้ยพี่อาร์มคะ
ครับ
เมื่อกี้พี่อาร์มพูดถึง True Vision Anywhere ใช่ไหมคะพอดีเพิ่งนึกขึ้นได้ค่ะ
อาใช่ครับ
เมื่อวานค่ะ
อา
เปิดกำลังจะโหลดแอป ก็เราก็จะดูว่าเอ๊ะอะไรขึ้น top chart บ้าง True Vision Anywhere ของเรานี่ติด top chart นะคะ
จริงหรือเปล่า
จริงค่ะ
โอ้โฮนี่ฝากน้องๆมาโหลดสมมุตินะฟังเลย
เอ้ยได้ค่ะ
อันนั้นคือ YouTube นะ <laughs> เอาล่ะมารับสายกันต่อดีกว่าครับที่
<laughs> ค่ะ
026159011 ถึง 12 ครับช่วงนี้
ค่ะ
Kids Talk ครับมาคุยกันหน่อยครับผม
คำถามง่ายๆนะคะว่าน้องๆคิดว่าจะมอบอะไรเป็นของขวัญให้คุณแม่ในเดือนนี้ในวันแม่แห่งชาตินั่นเอง
นั่นสิครับ
จะเป็นอะไรก็ได้เลยนะคะ น้องวีวี
มาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วีวีครับ
วีวีคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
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 จะวันแม่แล้วอยากให้อะไรคุณแม่ดีครับ
คะ
วันแม่อยากให้อะไรของขวัญคุณแม่ดีครับ
ของขวัญค่ะ
อะไรดีล่ะอะไร
ของขวัญอะไรเนาะใบ้ให้นิดนึงได้ไหมคะ
กล่องเล็กกล่องใหญ่ หรือจิ๋ว
เป็นกุ๊กกากาค่ะ
กล่องกลางๆเหรอครับ
กล่องกลางๆเหรอคะ
คิดไว้หรือยังหรือว่าซื้อไว้ยัง
ไม่ ยังกุ๊กกากา
เป็นตุ๊กตา
ตุ๊กตาแล้วก
อ๋อ เป็นตุ๊กตานี่เอง
็เวลาจะซื้อก็ชวนคุณแม่ไปซื้อด้วยก็ได้นะครับท่านจะได้รู้ว่าชอบตัวไหน
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
<laughs> ล้อเล่นนะครับ
มีอยู่แล้วกลัวใหญ่
ก็ อ๋อมีอยู่แล้วด้วย
อ๋อมีอยู่แล้วด้วย
โอ
โอ้โหดี
้ อันนี้ง่ายกว่าด้วยนะ
ใช่แล้วค่ะ
ช่วยคุณแม่ประหยัดด้วยอะไรครับอย่าลืมบอกรักแล้วก็กอดคุณแม่นะครับเพราะมันสำคัญยิ่งกว่าของขวัญชิ้นไหนๆนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ น้องวีวี
เอาละครับแล้วก็รับของรางวัลจากเราไป
และนี่ก็คือของรางวัลค่ะแตนแตนการ์ดเซตจากแฮร์รี่พอตเตอร์นั่นเองมีให้น้องวีวีทั้ง4เล่มเลย
ใช่แล้วครับ
น้องๆคนไหนอยากเป็นเจ้าของนะคะ โทรมาที่ 026159011 ถึง 12 ค่ะ
ครับผมระหว่างนี้ครับมาลองคิดกันเองก็ได้นะครับระหว่างที่กดโทรศัพท์เข้ามาครับว่าเอ๊ะแล้ววันแม่ในแบบของเราล่ะเราอยากจะให้อะไรคุณแม่แต่ก่อนพี่แอมเคยทำเป็นดอกมะลิครับแต่ทำมือนะทำเอง
ค่ะ อืม อืม
ปั้นแล้วก็ทำทีละกลีบที
อ๋อ ปั้นเลยเหรอคะ อย่างของหนูเนี่ย
เออ
หนูทำเป็นทิชชู่อะค่ะ
เออ
เป็นทิชชู่แล้วก็เอามา
ทิชชู่ยังไม่ใช้นะ
ใช้เอาใช้แล้วเอ้ยไม่ใช่ยังไม่ใช้ค่ะ
เอ๊ย
<laughs> ยังไม่ใช้ค่ะ ต้องเป็นทิชชู่ใหม่ เดี๋ยวเราลองมาถามน้องเฟรมกันดีกว่าค่ะว่าน้องเฟรมอยากจะให้อะไรเป็นของขวัญคุณแม่นะคะสวัสดีค่ะน้องเฟรม
เออ ได้เลยครับ เฟรนสวัสดีครับ น้องเฟรนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะน้องเฟรมคะอยากจะให้อะไรเป็นของขวัญคุณแม่คะ
ั บ
ไปแล้วครับ
อยากจะให้อะไรเป็นของขวัญคุณแม่คะ
อะไรดี ให้อะไรดีครับดอกไม้ของขวัญตุ๊กตา
ค่ะ
ให้อะไรดีเอ่ย
ของเล่น
หากให้ของเล
ให้ของเล่น
น ไอเดียดีมากครับ ตอนพี่อาร์มเด็กๆคิดไม่ได้เลย
ค่ะ
ให้ของเล่นคุณแม่แล้วเดี๋ยวเราก็จะได้เล่นแทนด้วย ใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ไหมครับน้องเฟรนด์
<laughs> คุณแม่จะได้เล่นกับเราเนาะน้องเฟนเนาะ
<laughs> อ่า
อย่าลืมบอกรักคุณแม่นะคะ
น่ารักดีครับ นี่แหละครับหันไปตอนนี้เลยแล้วกอดแน่นๆ หอมด้วยก็ได้
I love you
Yes
I love you
<laughs> รับของรางวัลจากเราไปครับของรางวัลนะครับเป็น
ค่ะ
Harry Potter Collection Set นะฮะเป็นการ์ดเซตนะครับ
ค่ะ
นะครับ นะครับนี่แจกกันไปอีกหนึ่งรางวัลด้วย
ใช่แล้วค่ะและยังแจกเรื่อยๆนะคะโทรเข้ามาได้ค่ะที่ 026159011 ถึง 12 เมื่อกี้นะคะตอนที่เราอยู่กันตรงสตูเดี๋ยวพี่อาร์มแอบมีน้องๆนะคะคนที่เคยโทรเข้ามาแล้ว
ครับ ครับผม
เมื่อเดือนที่แล้วใช่ไหมโทรเข้ามาบ่อยแล้วนะคะน้องๆก็อาจจะได้ของรางวัลเยอะแล้ว
ครับ <laughs> ต้องให้เพื่อนๆกันบ้าง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าตอนนี้มารับอีกหนึ่งสายกันดีกว่าก่อนบ๊ายบายกันไปแพรวาสวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะถ้าเป็นแพรวาล่ะครับอยากให้อะไรคุณแม่ในวันแม่ปีนี้ดี
ค่ะ
ให้การ์ดค่ะการ์ด
ให้
ให้การ
วันแม่แล้วก็กอดคุณแม่
การ์ดทำเองหรือเปล่าคะ การ์ดทำเองหรือเปล่าคะ
ค่ะ
การ์ดทำเองด้วยกอดคุณแม่ด้วยแล้วบอกรักคุณแม่ด้วยหรือเปล่า
โอ้โห
บอกค่ะ
จะบอกว่าอะไรดีครับลองบอกให้ฟังได้ไหมอยากฟังอยากฟังสมมติตอนนี้บอกได้เลยบอกว่า
บอกด้วย
บอกว่ารักคุณแม่ที่สุดในจักรวาลเลย
โอ้
เนี่ยโอ้ยน่ารักมากๆเลยค่ะในโลกไม่ได้นะคะต้องทั้งจักรวาลนะทั้งจักรวาลนี่เป็น้ความรักที่ยิ่งใหญ่มาก
ให้จักรวาลเลยนะโอ ถูกต้องแล้วนะครับเอาละครับนี่รับของรางวัลจากเราไปนะครับกับ
ค่ะ
Harry Potter Card Set นะฮะเป็น Collection Set เก๋ๆทั้ง4เล่มเลย
ค่ะ
แหมน่ารักจังเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าลืมนะฮะจริงๆแล้วเชื่อว่าไม่ใช่แค่ของขวัญแต่ของขวัญเนี่ยเป็นจุดที่เหมือนกับบางคนเขินอายนะครับแต่ก็สามารถให้กันได้นะครับหรืออาจจะเป็นการกอดและบอกรักง่ายๆนะครับแต่ทำจากใจรับรองคุณแม่ประทับใจแน่นอน
ใช่แล้วค่ะแต่สิ่งที่ดีที่สุดเลยนะคะก็คือน้องๆเนี่ยต้องเป็นเด็กดีของคุณพ่อคุณแม่ในทุกๆวันค่ะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นวันพ่อวันแม่หรือวันสำคัญนะคะเราสามารถเป็นเด็กดีได้ในทุกๆวันค่ะ
ครับ อืม นะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะอันนี้หมายถึงหนูใช่ไหม
<laughs> ก็ทุกคนเลยครับพี่อาร์มก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันนี่ก็ต้องเข้าใจด้วยนะครับน้องๆก็ต้องเข้าใจด้วยเหมือนกันนะครับบางทีคุณแม่อาจจะดุบ้างแต่จริงๆแล้วท่านอาจจะดุเพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจและเชื่อฟังท่านในส่วนที่ควรปฏิบัตินั่นเองนะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะแล้ววันนี้นะคะเวลาของพี่อาร์มแล้วก็พี่นัตตี้เนี่ยหมดลงแล้วค่ะสามารถพบกับพวกเราได้นะคะพี่นัตตี้และก็พี่นิวใน
อ่ะ
Brain Box พี่อาร์มที่ไหนคะ
ครับ Action Zone ครับวันนี้เวลาหมดแล้ว
ใช่ค่ะกลับมาพบพวกเรา3คนได้นะคะใน Spark Live ค่ะ
วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย